สิ่งที่เขารู้สึกแต่ไม่เคยบอกคุณคืออะไร ได้ The Moon เขารู้สึกคิดถึงโหยหา แล้วก็ไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้ ได้สามเหรียญอยากพบอยากเจออยากพูดคุย แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องระยะทางหรือว่าเรื่องของเวลาไม่ตรงกันนะคะ ว้าว ได้เก้าเหรียญด้วย เขาชื่นชมในความสำเร็จของคุณ ในความสามารถของคุณ คุณเป็นคนที่สง่างาม ฉลาด แล้วก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้ ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง เขาประทับใจในสิ่งที่คุณเป็นจริงๆ มันนอกเหนือจากรูปลักษณ์หน้าตาของคุณนะคะ แต่ว่าคนคนนี้เขาประทับใจไปจนถึงขั้น เอิ่ม นิสัยใจคอของคุณด้วยนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า ฝันถึงคุณบ่อยๆ แล้วก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ คิดถึงคุณตลอดเวลา อยากพูดอยากคุย แต่เรื่องอุปสรรคระยะทาง แล้วก็ระยะเวลาอาจจะ เป็นปัญหาในความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันสามารถคุยกันได้นะคะ